ไปบักส้มมากินกับแจ่วจ้ะพี่น้อง มาอีกแล้วคลิปหนึ่งพี่ติ๊ก ไปเอาพลูหมุนจ้ะ พลูหมุนมากินกับน้ำปลาหวาน แจ่วกะปิ แจ่วน้ำปลาหวาน แจ่วกะปิใส่กุ้งแห้งพี่น้อง เคยกินบ่นี่ นี่จ้ะ กินกับน้ำปลาหวานเนาะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ <laughs> นี่จ้า น้ำปลาหวานเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำปลาหวานแซ่บๆ คือบักหยังก็ส้ม
หมากปางอ่อน นี่นะคะ ผ่าให้ แซ่บ
เขาเอิ้นหมากหยัง
หมากพลูหมุนน่ะ
หมากพลูหมุน
หน่วยสุกข่อยบ่เคยกิน ข่อยบ่เคยเอาเข้าปาก <laughs> เพราะข่อยบ่เคยกิน
แซ่บบ่
แซ่บ
มันก็บ่ส้มเป็นลีดแหม
บ่ส้มแฮง
โตมีโตนี่บ่ว่า นี่แอปเปิ้ลน้อยแม่นบ่
จ้ะ
แต่ว่าต้นแอปเปิ้ลต้นนี้แซ่บ อ่อนน่ะ อันพูด อันอื่นมันบ่แซ่บ กินแล้วบัดนี้เก็บของ กินของหวานไปนำ ย่านมันอันท้องกระเพาะมันแสบจี๊ดนี่สม นี่ต้มน้ำ นี่ ต้มหยังก็เผือก เผือกกับข้าวก่ำ แซ่บคักพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ สาวไทยในสวีเดน FC ของอุ๋งอิ๋งคือกันเด้อจ้า นี่เบิ่งตลอดแม่นบ่
โอ้ เผ็ด
เบิ่งทุกคลิปบ่สม
ไอ้แค่ช่วง
เบิ่งทุกคลิปจ้า ของข้อยก็เบิ่งทุกคลิป นี่เป็น FC เด้ข้อย FC ค่ะ ก็บักม่วงหน่อยบ่
แม่น ม่วงน้ำส้ม นี่แซ่บ
แซ่บพี่น้อง เพื่อสิจื่อบัดนี้ บ่ต้องยากเด้เรื่องบัก บ่ต้องไปหาบักม่วง บ่ต้องหาบักม่วงยาก บ่ต้องหาบักยมยาก
บ่ฝาดบ่คนนี้บ่ แซ่บ
คือบักม่วงหน่อยเนาะ
บักปังหน่อยเนาะ เผ็ดแล้วบัดนี้ มีจริงมีทุกต้น แอปเปิ้ล ผู้มุน ข้อยบ่มีหยัง
ซื้อมาปลูก น้องกี้ซื้อมาปลูกหมดเป็นพัน หมด 8,000 ปีนี้
อัน เคยซื้อมาปลูกอยู่ กลัวมันไม่กินยอดมันก่อน
ข่อยพักก่อน ข่อยเผ็ดแฮง กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง แก้ส้มเนาะ กุ้งแห้งพี่น้อง กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง แซ่บพี่น้อง เฮ็ดกินเด้อ ผู้ใด บ่ต้องไปหาบักม่วง บ่ต้องไปหาบักอัน มะนาวโห่แหม
กินบ่เป็น
มะนาวโห่ก็
มะม่วงหาวมะนาว
เออ มะม่วงหาวมะนาวโห่ นี่กินหมากอันนี้สำบายท้อง ระบายท้องดีบัดนี้
จะตำได้เพราะ จะตำเนาะ ตำได้เด้
กินยังกินแห้งแซ่บกว่าตำ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ กินฮอดหน่วยจังซี้ แซ่บ กินแล้วเขาว่าจะไปกินน้ำ กินน้ำมันสิจีไหล
คือเก่า
แม่นบ่
กำลังสิขึ้นแบบน้ำอยู่ เผ็ดแต่ก็ต้องกินน้ำตั๊ว
อดเอา แม่นหยัง ทั้งเบิ่งคลิป ทั้งเบิ่งคลิปหนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดนั่น บอย ศิริชัย
ผู้ใดมาทับแล้ว ช่วงนี้เขาเปลี่ยนหลายแม่นบ่ เลยว่าผู้ใดมาทับเอาแม่บึงเอาไป
เขาคอนเทนต์มั้ง
ต้องเป็นนางเอก
คอนเทนต์ แซ่บ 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 โอ้ย แซ่บคัก สมกับอยากบ่บัดนี้ อยู่ในป่าในดงก็สิอยาก ย่าง น้องเฮาซื้ออันโซฟาใส่บ้านให้ แต่ว่าอันนี้มันพับไปหลัง ข้างหลังได้ นอนได้ กับตัวนี้น้อยตัวหนึ่ง ซื้อเฮ็ดหยัง ฉันบ่งาม แต่ว่าเพิ่นว่านั่งนุ่มดี
ของไปซื้ออยู่อินเด็กซ์อะ แพง แต่ว่ามันมีคุณภาพกว่ากันหลาย
อยู่ไส
อินเด็กซ์ เฟอร์นิเจอร์
นี่สิซื้ออยู่โฮมโปร เขาไปส่งหมู่บ้านอังคารนี่ปะเนี่ย โอ้ย เผ็ด ส้ม แค่นี้ก็น่าจะพี่น้อง โอ้ย อยากกินน้ำแล้ว เผ็ด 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 แซ่บคักมากอัน นี่แหละ แซ่บ